ณ แคว้นกุรุราชอันเป็นแผ่นดินใหญ่ของพระเจ้าธรรมนุราช ได้มีเจ้าเมืองผู้ทรงคุณธรรม พระองค์หนึ่งนามว่าท้าวพังคีทรงเป็นพระโอรสแห่งราชวงศ์กุรุเจริญวัยมาพร้อมความเฉลียวฉลาดกล้าหาญและเปี่ยมด้วยศรัทธาในพระธรรม ตั้งแต่วัยเยาว์ท้าวพังคีทรงมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ปกครองที่ดีพระองค์มิได้ทรงห่วงใยเพียงแค่ความรุ่งเรืองของบ้านเมืองแต่ยังห่วงใยถึงความสุขของประชาชนพระองค์จึงชอบเสด็จออกตรวจตราพบปะผู้คนและรับฟังความทุกข์สุขด้วยตนเองเสมอ แต่ไม่นานนักพระเจ้าพระบิดาได้เสด็จสวรรคตอาณาจักรจึงตกอยู่ในความโศกเศร้าประชาชนต่างก็หวังพึ่งพระโอรสท้าวพังคีจึงก้าวขึ้นครองราชย์แทนเมื่อทรงขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะปกครองด้วยธรรมะไม่ยอมให้ความอยุติธรรมมีที่ยืนในแผ่นดิน ด้วยความเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรมท้าวพังคีจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมแห่งกุรุราชวงศ์พระองค์ดูแลแผ่นดินด้วยความเมตตาบ้านเมืองก็สงบสุขฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ต่างยกย่องและเคารพรัก ตำนานยังเล่าว่าพระอินทร์ผู้เป็นราชาแห่งสวรรค์ได้เคยเสด็จลงมาทดลองพระทัยท้าวพังคี โดยเนรมิตเหตุการณ์ต่างๆเพื่อดูว่าพระองค์จะหวั่นไหวไปกับอำนาจลาภยศหรือความลำบากหรือไม่แต่ท้าวพังคีก็ยังทรงยึดมั่นในธรรมไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งยั่วยุพระอินทร์จึงยกย่องว่าเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีจิตใจดุจนักปราชญ์ เมื่อสิ้นรัชกาลของพระองค์ประชาชนต่างกล่าวถึงท้าวพังคีว่าเป็นพระราชาผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความซื่อสัตย์และความยุติธรรมชื่อเสียงของพระองค์จึงยังคงเล่าขานสืบมาจนทุกวันนี้